สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่วงแกะกล่องของเล่นกับชุด Collector Sekiro Die Twice ชุด Collector Edition นะครับ มาดูกันดีกว่าว่าในกล่องเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ เราไปรับชมกันเลยดีกว่า มาดูด้านหลังกล่องอันดับแรกนะครับ หน้าหลังกล่องก็จะมีของที่เราจะได้ภายในกล่อง มี figure มีเหรียญ มีโปสเตอร์ แล้วก็มีแผ่นเกมนะครับผม เอาละเรามาแกะกล่องดูข้างในดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับผม อันดับแรกเราจะเจอกระดาษนะครับสำหรับคู่มือในการแกะแล้วก็ติดตั้งดาบของ figure นะครับผม พอเราเปิดมาด้านในนะครับ เราก็จะมีตัว figure มี artbook มีเหรียญ มีโปสเตอร์นะครับ แล้วก็มีโค้ดที่เป็นซาวด์แทร็กด้วยนะครับผม มาดูทางด้านกล่องเหล็กดีกว่านะครับ กล่องเหล็กทำออกมาได้ดูสวยดีนะครับ แต่ว่าปกติแล้วชุด Collector เนี่ย มันจะมีกล่องธรรมดาด้วย แต่ชุดของ Sekiro Die Twice สำหรับชุด Collector เนี่ย เขาจะให้กล่องเหล็กมาพร้อมกับแผ่นเกมเพียงแผ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ตัวชุด Collector นะครับ ไม่ได้แถม DLC มา แต่ว่าเขาจะให้โค้ดตัว Digital Soundtrack มาให้เราด้วยนะครับ ส่วน Artbook ก็ทำออกมาได้สวยครับ เป็นกระดาษปกแข็งนะข้างในเป็นภาพสีๆนะครับ แล้วก็เป็นกระดาษมันด้วย ถือว่าเป็น artbook ที่น่าสะสมอย่างยิ่งนะครับ ส่วนชิ้นต่อไปนะครับ เป็นเงินเหรียญญี่ปุ่นโบราณนะครับ ที่มีการเจาะรูไว้ตรงกลางนะครับ วัสดุและโลหะเป็นเหมือนเงินหรือเหล็กแท้ๆเลยนะครับ มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดี ทั้งสี ทั้งรูปลักษณ์ลักษณะต่างๆ เหมือนกับของจริงมากๆเลยครับ และลำดับต่อไปครับ เป็นโปสเตอร์ เป็นสถานที่ภายในเกมนั่นเองนะครับทำได้สวยดีจริงๆ ลำดับสุดท้ายนะครับ เรามาดู figure กับตัวดาบนะครับ ปลายด้ามของดาบกับตัวดาบเนี่ยทำแยกออกมาเพื่อป้องกันให้คนที่ประกอบดาบเนี่ยไม่ให้หักนะครับ เพราะก็มีหลายคนประสบปัญหาการประกอบดาบเข้ากับตัว figure เนี่ยหักโดยพยายามที่จะเอาด้ามยัดเข้าใส่มือนะฮะเขาก็เลยแก้ปัญหาโดยการแยกมาซะเลยนะครับผมสำหรับท่านไหนที่อยากได้ชุด Collector นะครับผมลองติดต่อไปร้านเกมใกล้บ้านของท่านดูนะครับผมหรือติดต่อมาผ่านผมก็ได้นะครับผมเพื่อจะหาให้ได้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีทุกคนครับ